เพราะว่าช่วงนี้มีเขาเรียกว่าเรื่องเทพเทวดาเรื่องพญานาคอะไรต่างๆเขากำลังมีความเชื่อก็ไม่เชื่อ
เขาก็ไม่เชื่อพระบางรูปขออนุญาตพระบางรูปมันก็บอกว่า
ฮะ
บ่มีหรอกมันอยู่ที่ตัวเฮาเฮาดูแค่ลมหายใจเข้าออกอย่างอื่นบ่มีตัวเองสร้าง
ไม่มันก็จริงอยู่แต่ว่า คือเอาอย่างนี้ พระนี่ไม่เชื่อ มันก็เป็นเรื่องถูกแต่พระก็เชื่อนะว่าเทวดาพาญาติโยมมาแต่ถ้าร้องพระบอกว่ามารพาญาติโยมมานี่วัดก็ชิบหายใช่ไหมล่ะ มันก็อยู่กับคำว่าเราจะพูดแบบไหนต่างหาก โยม เข้าวัดนี่นะล้วนแล้วแต่เป็นคนมีบุญเนี่ยทำไมเราเทวดาพาโยมมา แต่ถ้าเราบอกว่าโยม เข้าวัดเนี่ยดีจริงๆเลยนะเพราะข้างหลังโยมเนี่ยมีแต่มารพามาไอชิบหายเลยพวกนี้ชิบหายเลยวัดเตรียมตัวชิบหายไว้วอดเลย
วัด <laughs> บ่มีวัด
ฮวงจุ้ยไม่ดี <laughs> ไม่ได้ต้องพูดดีหน่อย <laughs> คือพูดยังไงก็ได้ที่ให้คนน่ะมีกำลังใจแล้วก็มีความสุข แต่ถ้าสำหรับพระบอกว่า มันอยู่กับตัวเรามันก็ได้อยู่
แม่นอยู่พระผู้เพิ่นที่ปฏิบัติได้เพิ่นรับเพิ่นรู้ด้วยตัวเพิ่นเองเพิ่นจะบอกได้แต่ว่า มันเหมือนกับคนธรรมดาสำหรับเฮานี่มันเหมือน มันไกลแท้มันคือไกลแท้ นะ
ไม่แต่ถ้ามันถึงจริงๆแล้วเขาก็จะพูดไม่ปฏิเสธนะ แต่ขอให้ถึงก่อน แต่ถ้ายังไม่ถึงนี่เราจะต้องปฏิเสธเพราะว่ามันเป็นอุปทาน แต่ถ้ามันถึงจริงๆเราอุปทานไปมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกก็โม่กันไป แต่ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยเราก็พยายามกีดกัน อย่าให้สิ่งเหล่านี้เข้าใกล้ เพราะมันจะเปื้อนทำให้จิตของเราเนี่ย คือมันมีภาระต่อ แล้วเขาก็ถามว่าท่านหลวงตา ท่านพูดเรื่องเทวดามีจริงไหม ก็มีอยู่ เอามาก่อนมีไหมก็มีคือกันแหละ แต่ว่ามาก่อนนี่รู้สึกว่ามีน้อยแต่ตอนนี้มีมาก เอามีน้อยก็มีมากมันมีแบบไหน ก็คือมีแบบไม่ได้จริงจังเพราะว่าตัวจิตมันจะเปื้อน แต่ตอนนี้มีมากหน่อยทำไมเรา ก็แล้วก็คุยแบบสบายๆนะ คุยแบบสบายๆเพราะว่าจิตมันไม่ได้ไปติดอะไรมากแล้วเราก็คุยไปอย่างเนี้ย มันอยู่กับว่า เราจะตั้งค่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยในช่วงที่เราบำเพ็ญหรือว่าช่วงที่เราปล่อยวาง แต่ถ้าเราวางแล้ว เราก็ตั้งค่ามันสูงส่งไปเลยแต่ในขณะที่เราบำเพ็ญแล้วเราจะไปตั้งค่าซีสวนไอ้หานี่มันติดนะ
มันดึงเข้ามาเลย
เอ้ยจิตมันเปื้อน
ค่ะ
<laughs> พอจิตมันเปื้อนขึ้นมามันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ขึ้นมาอีก แทนที่จิตของเราจะสะอาดเลยไม่สะอาดเลยงานนี้
นั่งได้
กลายมาเป็นทุกข์อีก
เลยคุณหมอนั่งเลยนะสบาย สบายสบายแบ่งกันนะ มาเลยค่ะ มาเลยได้ค่ะ
เราก็เกิดความทุกข์อีก ฉะนั้นถึงบอกว่า เวลาเราจะคุยน่ะคุยในช่วงพระบำเพ็ญกับคุยช่วงพระปล่อยวาง
เราก็สิโมว่าอ่ะเพิ่นอยู่ในช่วงไหนถึงจะไปคุยแบบนี้ก็เพิ่น
โอ้ย เราก็ต้องรู้ที่เราก็ต้องรู้บ้างดิ ถ้าพระยังเคร่งเครียดอยู่ยังต้องการขับกิเลสนี่อะไรก็ต้องไม่มี แต่ว่าพระจะเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ มันต้องมีอัฐบริษัทบมันต้องมีปัจจัยสี่พระถึงจะอยู่ได้ไอ้นี้เชื่อนะ และพระนี่ก็พยายามเชื่ออย่างแต่ไม่เชื่ออย่าง เชื่อว่าบุคคลผู้นี้ เป็นเทวดามาเกิด เขาถึงใส่โภชนะอาหารของเราด้วยความปราณีต นอบน้อมบูชาเราด้วยธรรม ไอ้นี้เราก็ต้องเชื่อแล้วว่าครอบครัวนี้ต้องไม่เป็นเปรตต้องไม่เป็นอสุรกายเป็นครอบครัวที่มีธรรมเป็นเทวดาลงมาจุติเข้าใจไหมล่ะ แต่ถ้าสมมติว่าโอ้ย ใส่บาตรขึ้นมาก็มีแต่เส้นผมมีแต่น้ำหมากมีแต่สูบบุหรี่ แล้วที่สำคัญ เวลาใส่เสื้อผ้าขึ้นมาเวลาใส่บาตรขึ้นมา ร่างกายสกปรก โอ้ยไอ้นี้รู้สึกว่า ครอบครัวไม่ค่อยสัมมาทิฏฐิเลย ทีนี้มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง พระเราเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ช่าง จะมีความสุขที่สุดก็คือ วรรณะสูง อยู่กับคนที่มีวรรณะสูงหน่อยไอ้นี้มีความสุข แต่ถ้าอยู่กับวรรณะต่ำนี่ไม่ค่อยมีความสุข
จิตเฮาบ่เป็นกลางหรือเปล่า
ไหน
ที่ว่าถ้าวันนะสูงต้องมีความสุขเหมือนเฮา เข้าดีนะเขาช่วยนะเขาจังสิมันมีไง
ใช่ มันมีอยู่ เช่นอย่างพระเนี่ยบางทีก็หาปัจจัยเงินทอง เลี้ยงคนมีภาระ เช่นอย่างเวลาไปสวดมนต์ปั๊บเนี่ยย่ามยังไม่ถึงเลย ถ้าทาสบริวารเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาล่วงมาไปแล้ว ไอ้นี่เขาเรียกว่าวันณะต่ำ
อ๋อ
คือมันอยู่กับที่ว่าพระนี่จะมีอยู่สองประเภท หนึ่ง บวชมาเพื่อใช้กรรม กับบวชมาเพื่อยังกุศลนั้นให้ถึงมรรคถึงผล
ใช้กรรมแบบไหน
เกิดมาบวชมาเพื่อใช้กรรมก็มี
ใช้กรรมแบบไหน
ใช้กรรมนะ
อุปมาแบบใด
แต่จะอุปมาให้ฟัง อาศัยวัดเขาอยู่ รู้ว่าเขามีเจ้าถิ่น บิณฑบาต ผ้าป่าทอดผ้าป่าได้ทรัพย์สิน เขาชกชวยเอาไป เวลาจะสร้าง ก็ต้องขอเขาที เขาดูแคลนจิตใจปนปี้ อนาจใจนัก สำหรับการมาอยู่ ในแผ่นดินที่ไม่ใช่ของเรา อันนี้พระมีกรรมเข้าใจไหมล่ะ
เป็นลักษณะที่
อนาจใจนักหนา ที่มาอยู่บนแผ่นดินที่ไม่ใช่ของเรา ทำไมพระ ต้องระหกระเหิน ต้องขึ้นเขา ไปหาที่อยู่อาศัย วัดวาอาราม เดินผ่านก็มากมาย แต่ไม่ยักคิดใจเพราะเจ้าที่เขาแรง มัคคทายกกรรมการ เข้าใจไหมล่ะ
เป็นเจ้าที่
เพราะเจ้าที่เขาแรง พอได้วัดวา มาเป็นเครื่องอยู่ มันก็หายหดหู พอเริ่มต้นตั้งใหม่ยะได้ ได้ลูกศิษย์มาคนหนึ่ง แสนจะน่าภาคภูมิใจ แต่ไม่รู้เป็นอะไร เหมือนกับกรรมเวรมาตามทัน ไม่ค่อยสำรวม กับคุณพระคุณเจ้า จะบอกสอนเรื่องราว มันก็น่าบื้นน่าเชือน บอกว่าหลวงตา บอกว่าหลวงตา ท่านอย่าติเตือน ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ ล้วนแล้วแต่ ผมมาได้ ก็เพราะท่านนั้นยังมีเวร ก็เพราะท่านนั้นยังมีเวร ออกเหรียญหลายรุ่น ไม่เคืองคุณหัวใจ แต่พอได้ปัจจัย ทำให้อาจารย์หวาดผวา ลูกศิษย์เคยรัก นั่งอยู่ตรงหน้า กับเบือนหน้าหนี ช่วงชิงผลประโยชน์ อันนี้ก็เรียกว่าพระมีเวรมีกรรม พระมีเขาเรียกว่ายังไม่หมดกรรมหมดเวร ถ้าเรามาพิจารณาดูแล้วก็ใช่ใช่ไหมล่ะ ใช่ นั่นแหละเขาเรียกว่ายังไม่สิ้นเวรสิ้นกรรม แต่ถ้าอยู่ เพียงแค่ศาสนกิจ ไม่ได้ไปยึดติด คำว่ามรรคผล อยู่ สักแต่ว่าอยู่ โปรดสัตว์และผู้คน ถึงจะมีสุขล้น แต่ก็ไม่ได้มรรคผลนิพพาน เขาเรียกว่าพระเศรษฐกิจหรือว่าพระทำกิจไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็คอยโปรดญาติโยมไปก็มีอะไรต่างๆก็นั่นก็ไปไอ้นี่ก็เราไม่ได้ปฏิบัติหรอก
ไม่ได้ต้องการมรรคผล
เขาไม่ได้ต้องการมรรคผลเขาก็อยู่ของเขาได้ ถ้าเจอภัยพิบัติก็ลบๆหลีกๆหน่อยจะคิดมากมันทำไม ตู้บริจาคเป็นของโยม โยมจะไปเก็บตรงไหนก็สุดแล้วแต่
มีอะไรก็เอาไป
แต่เวลาพระรับกิจนิมนต์ก็ควรจะเป็นของพระบ้าง ไอ้นี้มันก็แบ่งกันอยู่ก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่า ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นวุ่นวาย หมดบุญวาสนา ครูบาอาจารย์ต้นตระกูล ทรัพย์สินที่เคยเพิ่มพูน มันกลับพลันสลาย เพราะคำว่าเจ้าอาวาส ผู้เป็นรอง ไม่ได้ยกย่อง จากเทวาน้อยใหญ่ เลยเป็นเหตุให้ มีเจ้ากรรมนายเวร ถ้าองค์แรกนี่นะมันจะไม่เป็น เพราะเขาเรียกว่าบุญอุปถัมภ์เทพเทวดาอุปถัมภ์ แต่พอแต่มาเจ้าอาวาสรุ่นสองขึ้นมารุ่นสามขึ้นมามักจะเบี้ยวแล้วเข้าใจแน่น ทะเลาะวิวาทกันตีกันเพราะร่างทางแตกประจานกัน อะไรเป็นเหตุ เนี่ยเขาก็ให้ฟัง